สวัสดีค่ะ วันนี้ thaibookreader มีหนังสือมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าเตรียมสอบ TOEFL Junior จับประเด็นข้อสอบจริง การสอบ TOEFL Junior คือการประเมินระดับภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันและในห้องเรียนสำหรับเด็กอายุ 10-17 ปี โดยสามารถนำคะแนนสอบไปใช้ยื่นสมัครเรียนระดับ high school ในต่างประเทศได้นั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 จะเริ่มด้วยการอธิบายเกี่ยวกับการสอบ TOEFL Junior อย่างละเอียด จากนั้นเป็นแนะนำวิธีการใช้หนังสือ ต้องอ่านแบบไหนถึงจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในนี้จะมีguideline บอกให้หมด ดีมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่ส่วนที่ 2 ตรงนี้จะเป็นสอนจับประเด็นวิเคราะห์โจทย์แต่ละรูปแบบ ซึ่งข้อสอบจะมีทั้งหมด 3 part คือ ทดสอบความเข้าใจในการฟัง ทดสอบรูปแบบภาษาไวยากรณ์ความหมาย และทดสอบความเข้าใจในการอ่าน ดูตัวอย่างในหน้านี้นะคะ หนังสือจะช่วยไกด์ให้ว่าโจทย์ถามหาอะไร วัดความเข้าใจด้านไหน และเราต้องตอบประมาณไหน เหมือนมีครูมาสอนอยู่ตรงหน้าเลยค่ะ มาถึงส่วนที่ 3 ส่วนนี้สำคัญมาก เพราะจะได้ลองทำข้อสอบทั้งหมด 2 ชุด รูปแบบข้อสอบจำนวนข้อสอบระดับความยากเหมือนข้อสอบจริงทุกอย่างเลย ถ้าลองทำข้อสอบครบทั้ง 2 ชุด รับรองว่าทำข้อสอบจริงได้แน่นอนค่ะ และส่วนที่ 4 คือเฉลยข้อสอบ ซึ่งเฉลยของเล่มนี้ไม่ได้บอกแค่ข้อไหนถูกหรือผิดเท่านั้น แต่มีคำอธิบายแบบละเอียดมากๆมาให้ด้วย ถ้ามีจุดไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถมาอ่านทวนซ้ำได้หลายรอบเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ มีไฟล์เสียงของข้อสอบ part ฟังมาให้ลองฟังจริงๆด้วยค่ะ ลองมาฟังตัวอย่างไฟล์เสียงกัน
1. Listen to a high school basketball coach making an announcement on the school's intercom.
Good morning, students. The high school basketball tryouts will be today, May 20th, from 3 to 5 p.m., and May 21st from 9 a.m. to 11 a.m. You must have a physical on file before we can let you try out. If you wish to try out, you need to stop by Coach David Johnson's office to sign up and submit the physical.
What is the subject of the announcement?
เป็นยังไงบ้างคะ หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาครบถ้วนน่าสนใจมากเลยใช่ไหม จบครบเสร็จในเล่มเดียวขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว น้องๆ หรือผู้ปกครองท่านไหนสนใจสามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไป หรือสั่งทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันค่ะ